สวัสดีจ้า ยายไหวมาสกล มาเบิ่งอย่างแล้วมาชมสวนบักเล่นพันบักเล่นพัดเพิ่นน่ะนะบักเล่นโรงงานตายพี่น้องพูดว่างาม <laughs> ยายไหวอันสะอ่อนมามาเบิ่งน่ะพวงซองพวงสาม พวงอะไรจออีก เพิ่นปลูกเป็นไร่เป็นเท่าใดพุ่นล่ะโอ้ เป็นพวงหลายๆยายไหวแล้วสะอ่อนพูดนะพี่น้อง โอ้ โอนโตนเอ็นเตนโอ้ โอ้ยพวงสี่พวงสามมักเล่นพัน ที่เขาเอาไปผัดนะโอ้ยบัดนี้ยายไหวแล้วมาสมสวนเพิ่นคักแล้วบัดเนี้ยว่า หน่วยแดงๆเดืองๆเต็มเนี่ยโอ้ อันมันหล่นน้ำมันนะนะน้ำคลองน้ำอย่างปะ อืมบรรยากาศ ดีพูดละแต่ละเครือละฟุ่มเพิ่นใส่ หลักมัน หลักหลักแล้วเอาฟางแน่งเอาพี่น้อง แล้วมันเลิศขึ้นนำนำฟาง อืม จื้อไว้เด้อบ่ท่าได้เอา เอาไม้อะ เอาเอาฟาง เอาฟางแล้วมันได้ขึ้นไป มันได้ขึ้นนำฟางเนี่ยโอ้ แล้วพาดพาด ฟางพอดีมัดคู่ มัดมัดคู่อาศัยให้มันพาดขึ้นใด โอ้ยายไหวเลยว่ามาเห็นดูดูดู แต่สะอ่อน แล้วก็บ่ค่อยได้หดน้ำดูเพิ่นเอาน้ำเข้า เนี่ย เอาเข้าบ่ได้เอาเข้าซุมือคือหดผัก อืมผู้ดาเป็นก้อนเป็นก้อนยังบ่แดงก็มี ยายไหวแล้วไปตาสะอ่อนเทมันมันบักเล่นอัน พัดคักบักเล่นพันเฮานะ คันคันหน่วยใหญ่อยู่ท้องเขตทางท่าเฮานี่เพิ่นเอาเข้าโรงงานบ่ได้เนี่ย อันนี้ยายไหวก็บ่รู้ว่ามีโรงงานบ่มี <laughs> สะอ่อนมันเรียกว่าเบาเพิ่นโอ้โถโถ สาสาอยู่ทางท่าเฮาหน่วยงามๆเมื่อสิเพิ่นเอาเข้า เก็บเข้าโรงงานบ่นะเพิ่นว่านำบักเล่นอันงามนะคันหน่วยน้อยเขาเอาออกขายนะอู้อันนี้เห็นยายไหวก็บ่ฮู้ดอกว่าเพิ่นเก็บขายส่งใส่นะ โอ้โหสะอ่อนเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ บรรยากาศก็ดี พอดีแดดอ่อนพอดี เนี่ย หลักและซ้ายเห็นบ่แม่นหยังกับฟางสีชมพูนะ เป็น เป็นลักครั้งบักเล่น บักเล่น อัน บ้านยายไหวฮ้องบักเล่น แต่พอดีฮ้องบักเขือเทศว่าสินบาง อันบางคนบางบ้านนะแล้วก็ หรือว่าบักเขือเทศเพราะบักเขือเทศบักเล่นเพราะบักเล่นยายไหวกับผู้จัก แต่ทั้งยายไหวเคยเอาไปเฮ็ดผัดเฮ็ดยำมันนะตัวนี้อย่ามันมันบ่ส้มหลาย อันอันหน่วยน้อยแท้เฮาตำส้มมันมันส้มสนะมันมันส้ม โอ้ยยายไหวอะสะอ่อน <laughs> มันมันบ่แม่นอันละหน่วยเด้ โอ้ยมันเป็นพวง มันเป็นพวง มันเป็นพวง อืมเป็นก้อน อันนี้มันเป็นสีส้มมันยังเพิ่นแดงดี ถ้าอันแดงดีเข้มๆมันห้ามืองาม แต่เพิ่นน้องบบเก็บให้มันเข้มแดงหลาย เพื่อมันนั้นเพื่อลากขี้ดินก็มี ยายไหวห้องลากขี้ดิน <laughs> มันย่างน้อยๆมันก็หนักฟางไว้อยู่เนาะพี่น้องเนาะนี่นี่อ้นตูนเอ็นเตนหนักฟางไว้อยู่ เพราะว่า ดีเนาะทันสมัยซุมือเดี๋ยวนี้บ่ท่าได้ตัดไม้ยาก แต่ว่าเฮามีหลักทัน ระยะวาหนึ่งพี่น้อง เออ เพื่อว่ามันนักบักเล่นนี่มันอีย่อนคันเฮาเฮ็ดเยินนะ ภาษาแม่หองเยิน <laughs> ที่มันไกลนะเอาเอาวานึ่งผออันทางทางฟางมัดนะทางขวางเพิ่นกับปลูกวานึ่งพอดี เพราะว่าเอาวาเวียนวาหมุนหุน เพราะว่ามันอีบ่ได้ น่วงบักเล่นบักหยังหนักพุดะโอ้ ยายไหวแล้วสะอ่อน จะแม่นสวยสีสวยพร้อม มันผิวงามบักเล่นนะบางคนนี่กินเพิ่นว่าผิวดีว่าสิ อันกินนะเพิ่นว่ามันผิวดีอันนี้ก็เป็นพวงสี อันนี้มันเข้มแล้วเนี่ยเนี่ยเออมันสุก เข้มแล้วโอ้ให้มันแดงๆสินะเออเนี่ยมึงนะโอ้ ยายไหวเริ่มเป็นตาสะอ่อนอันนั้นทั้งเป็นก้อนพุดะ อ่าอันอันขนาดอันดิบพนะอันพูดเป็นก้อนเป็นก้อนหนู คือว่าเป็นได้เป็นดีแท้เนาะ <laughs> ยังไม่ตาสะอ่อนเออเสละซื่นบานยายไหวมาสุมสวน พี่น้องก็เห็นน้ำยายไหวล่ะกดไลค์กดแชร์ให้ยายไหวเด้อสวัสดีจ้า โอ้